ลิ้นมังกรเงิน ไม้ฟอกอากาศที่ทนแล้ง ทนร้อน อยู่ในร่มก็ได้ กอนี้เราปลูกไว้เพียงปีเดียว น้องก็กินพื้นที่เป็นงานเลยค่ะ แต่เราต้องตัดออกเพื่อไม่ให้ไปรบกวนทางเดินของห่านค่ะ ปลูกง่ายมากเลยค่ะ เพียงพื้นดินมีความชื้นน้องก็จะแตกไหลตลอดเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังมองหาไม้ฟอกอากาศที่สวยอึดทน ก็อย่าลืมนะคะ ลิ้นมังกรเงินค่ะ